บัดนี้วันที่30มีนาคม2568เป็นวันที่87รบข้าพเจ้าในปุริมสงวัชลา,าพรขอถวายเสียงโสวดสถทยายพระสูตรพระพลิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบ,บูชาและอจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติละลิกได้มีสมาธิจดจ่อในอคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัตตาคันชันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชัสสุนันตุสักขโมกกะทังสักเคกาเมจลูเปกิลิสิคาลตเตจันตลิเควิมาเนทีเปลักเทจคามีตลุวนนคะฮาเนเคหวัตุมหิเคเตพุมมาจะยันตุเทวาชระทละวิสเมยคคันทัพนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวะละวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวราการอายมพัทันตาธรรมสวรรกาโรอายมพัทันตาธรรมสวรรกาโรอายมพัทันตาสองบทบูชาพลัตนะไตอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปุชยามะอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปุชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปุชยามะสามบทการ,รทาบพละตนะไต <c oughs> อรหังสัมมาสัมพุ atif, Beach, Peach, Grass, iedzieć, Twelve, ทโธพระคาวาพุธังพระคาวันตังอภิวาเทมิสว <sociology> ัคาโตพระคาวตาธโมธัมมังนามาสามิสุปฏิปันโนพระคาวโตสาวกสังโคสังคังนามามิสี่บทสวดนามการสิทธิคาถาณโมตสสพพระคาวโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะณโมตสัพพระคาวโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะณโมตสสพพระคาวโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะห้าบทสวดในสารณคมณปาทะ พุทธังสารณังขจฉามิธรรมังสารณังขจฉามิสังฆังสารณังขจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารณังขจฉามิทุติยัมปิธรรมังสารณังขจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารณังขจฉามิตติยัมปิพุทธังสารณังขจฉามิตติยัมปิธรรมังสารณังขจฉามิตติยัมปิสังฆังสารณังขจฉามิหกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสารณังอัญญพุทโธเมสลาณังวะดังเอเตนะสจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสารนังอันยังทมโมเมสาระนังวลังเอเตนะสัจวเจนะสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนังอันยังสังโฆเมสาระนังวลังเอเตนะสัจวเจนะสติเมโหตุสัพพทาเจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกปิและวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมตเตหิภิกขุสตหิสเสสพเหวะอาราหารันเตหิ ทัศหิจะโลกะทาโตหิเทวตาเยปูเยนะสันนิปติตาโหติพระควันตังทัศนายะพิกุสังคันเะ,ะอัฏาโขจะตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตัะโหสิอายังโขพระควาสเกสุวิหารติกับปิและวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนะสัตถิงปัญจามเตหิพิกุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิ ทาัาหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติพระวันตังทัศนายพิกุสังคัญจะยานูนะมะยมปิเยนะพระควาเตนุปสังกามยามะอุปสังกามิตวาพระควโตสันติเ,ปเกปาเจกขาถาภาเสยามาติอัทโขตาเทวตาเตาสยทาปินามะพราวาปุลิโสสัมมันชิตังวาพาหังปะสาเลยยะ ภสษาลิตังวาพาหังสัมมินเชวะเอวะเมวสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาพระควโตปุระโตปะตุระหังสุอาทโขตาเทวตาพระควันตังทัสอภิวาเทตวาอากัมมันตังอัตังสุเอกัปมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระควโตสันติเกอีมังคาถังอาภาสิมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมมหา อิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะอะอปาราชิตะสังคันติอัทโขอปาราเทวตาพระวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตระพิกโวสมาถทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามังสุสารถีวะเนตานิคเหตวาอินทริยานิลักขันติปันธิตาติอัทโขอปาราเทวตาพระวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตาวาขี่รังเชตาวาปารีคังอินทักีรังโอหัจจะมะเมชาเตจะลันติสุทธาวิมาลาตกคุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโขอป,ปราเทวตาพคัโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนาะเตขมิตสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวะกายังปาริปุเรสันติติ อธโขภะควาพิกูอามันเตสิเยปุเยนะพิกเว,เวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโห он, ติตถาคตังท,ท,ทัสนายะพิกูสังคัญจะเยปิเตพิกเวอเหสุงอตีอติอตะมัทานังอาหารหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภะควันตาวันตานัง เอตัปรมาเยว,วะเทวตาสันนิปติตาอหสุงเสยยทาปิมัยหังเอตาะ,ะหิเยปิเต,เตพิกเวพระวิสันติอนาคตามัทานานัอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระขวันตานางังเอตัปรมาเยว,วะเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเสยยทาปิมัยหังเอตาะระหิอาทิกิส,สามิพิกเวเทวกายานังนามานิ กิตายิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทศิตามิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุตังสุ <c oughs> งสนาทะสาธุก,กังมณสิกโลทะภาสิตสามีติเอวัมพันเตติโโตเตพิขูภะคะวะโตปัจจโสสุงภะคะวาเอตะทะโวจะ